สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะสำหรับเรื่องเล่าแง่คิดชีวิตดีๆจากหนังสือรู้ก่อนตอนนี้ดีกว่ารู้งี้ตอนหลังของคุณทอมธเนศลีลาภรณ์ค่ะพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ EP นี้เราเดินทางมาถึง EP ที่ 16 แล้วค่ะ ชื่อตอนว่านิ้วก้อยร้อยล้านค่ะ สำหรับเนื้อหาในตอนนี้นะคะก็จะเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยเลยค่ะโดยเฉพาะนักศึกษานะคะที่กำลังอยู่ในวัยเรียนและกำลังจะตัดสินใจเพื่อที่จะ ทำงานต่อที่สำคัญมันคือเรื่องที่รุ่นพี่ของคุณไม่เคยเล่าให้ฟังค่ะ แต่มักจะบอกเสมอค่ะว่าให้ใช้ชีวิตในช่วงที่เป็นวัยนักศึกษาให้คุ้มค่ามากที่สุด เพราะไม่มีช่วงเวลาไหนที่จะมีความสุขเท่าช่วงที่เรากำลังเรียนสาเหตุที่รุ่นพี่ของคุณนะคะไม่เคยบอกในเรื่องของหนทางที่จะไปสู่ความสำเร็จหรือความสุขในชีวิตนะคะก็อาจจะเป็นเพราะว่าเขาก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะและสำหรับใครนะคะที่เพิ่งเริ่มงานประจำนะคะก็ควรรู้เนื้อหาในบทนี้ค่ะเพราะว่าคุณก็จะได้รู้ค่ะว่าคุณควรที่จะทำตัวยังไงหรือว่าต้องเพิ่มทักษะตัวไหนนะคะเพื่อทำให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิตในอนาคตค่ะและใครที่ทำงานมาสักระยะหนึ่งลองคิดดูค่ะว่าเนื้อหาในบทนี้นะคะก็จะคล้ายหรือเหมือนกับชีวิตจริงในการทำงานของคุณมากน้อยแค่ไหนอย่าเพิ่งหัวเสียนะคะเพราะว่าเนื้อหาในบทนี้ไม่ได้ชวนให้พวกคุณลาออกจากงานประจำหรือจะบอกว่างานประจำเป็นงานที่ไม่ดี ค่ะแต่มีไอเดียบางอย่างที่อยากที่จะนำเสนอให้กับคุณนะคะในเรื่องของจะทำอย่างไรนะคะให้สามารถที่จะทำงานประจำควบคู่ไปกับการที่มีรายได้เพิ่มมากขึ้นนะคะแล้วก็การที่มีเวลาเพิ่มมากขึ้น นั่นแหละค่ะหรือหากว่าคุณตัดสินใจอยากที่จะเป็นผู้ประกอบการนะคะยิ่งต้องรู้เนื้อหาในบางส่วนเพื่อใช้ในการตัดสินใจเนื้อหาในบทนี้แค่จะบอกให้กับคนที่ไม่รู้ให้รู้ว่าคุณจะต้องเจออะไรในงานประจำและจะต้องทำตัวยังไงให้พัฒนาตัวเองแล้วก็ต้องทำอะไรต่อและเตรียมตัวอย่างไรในอนาคตการที่เราล่วงรู้อนาคตข้างหน้าเป็นสิ่งที่ดีทำให้เราสามารถที่จะวางแผนอนาคตได้ว่าเราควรทำอย่างไรต่อในแต่ละขั้นตอนในชีวิต ทำให้ประหยัดเวลาค่ะไม่ต้องไปลองผิดลองถูกเรามาดูกันค่ะว่าในงานประจำที่เราจะต้องออกไปทำนั้นจะต้องเจออะไรบ้าง เหตุผลของคนที่ทำงานประจำส่วนใหญ่ก็เนื่องมาจากเงินเดือนค่ะเป็นตัวชี้วัดที่จะทำให้คุณตัดสินใจว่าคุณอยากที่จะทำงานประจำและคำถามที่น่าสนใจก็คือในการทำงานประจำนั้นเขากำลังตีมูลค่าคุณอยู่ค่ะซึ่ง มองในมุมกลับกันลองคิดดูค่ะว่าค่าตัวของคุณคุ้มค่ากับมูลค่าของเงินเดือนที่คุณได้รับในแต่ละเดือนหรือเปล่าคะ มีคำถามค่ะมาถามคุณหากมีคนมาเสนอซื้อนิ้วก้อยของคุณมูลค่า1ล้านบาทคุณจะขายไหมคะคำตอบก็คงไม่แต่ถ้าเพิ่มเป็น10ล้านบาทคุณจะขายไหม คุณอาจจะลังเลนิดๆและก็คงตอบว่าไม่ และสุดท้ายถ้าหากว่ามีคนมาขอซื้อเพิ่มจาก10ล้านเป็น100ล้านคุณจะขายไหมคะถ้าหากว่าคุณจะเป็นแค่คนที่มี9นิ้วแต่ว่าคุณได้เงิน100ล้านบาท สุดท้ายคำตอบหลายๆคนก็คงไม่เหมือนเดิมนั่นแหละค่ะขนาดนิ้วก้อยแค่นิ้วเดียวคุณยัง ไม่สามารถที่จะขายได้100ล้านบาทก็ไม่สามารถที่จะเอามาแลกได้เพราะฉะนั้นทั้งตัวของคุณจิตวิญญาณของคุณร่างกายของคุณและสติปัญญาของคุณ
คุณคิดว่ามีมูลค่าเท่าไหร่
อยากที่จะให้พวกเรานะคะคิดมองย้อนกลับไปว่าเราสามารถที่จะทำอะไรได้มากกว่านี้ไหมมูลค่าในตัวเราถ้าหากว่าเขามาตีมูลค่าของเราเพียงแค่ปีละ 180,000 มองในมุมกลับกันเราสามารถที่จะทำอะไร ต่อยอดให้กับมูลค่าของร่างกายของเราได้มากขึ้นหรือเปล่าน่าแปลกใจไหมคะว่านิ้วก้อยเพียงนิ้วเดียวมูลค่า100ล้านบาทคุณไม่ขายแต่ร่างกายสมองและจิตวิญญาณของคุณคุณให้เขาเช่าเดือนละ 15,000 บาทตกปีหนึ่งประมาณ 180,000 บาท100 ปีก็เพิ่ง18 ล้านเองไม่ใช่ต้องการให้คุณลาออกจากงานประจำนะคะเพียงเพื่อที่จะชี้ให้คุณเห็นว่ามูลค่าของค่าตัวของคุณมีค่ามหาศาล เพราะฉะนั้นจงเพิ่มมูลค่าของตัวคุณในแต่ละวันเพื่อให้คุณได้รับสิ่งที่เหมาะสมสำหรับค่าตัวของคุณค่ะ เรื่องสั้นเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเราควรหาวิธีการหรือเครื่องมือที่จะเพิ่มศักยภาพของตัวเราให้คุ้ม